ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถ Fortuner เข้าใหม่มาให้ดูกันค่ะพี่ตามคำเรียกร้องเลยนะคะสำหรับท่านใดรอ Fortuner โฉมแชมป์คันนี้นะคะพิเศษแน่นอนพี่เพราะว่าเป็นรถมือเดียวเท่านั้นนะคะคันนี้นะเป็น โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ โฉมแชมป์ปี 13 นะคะเครื่องยนต์ 3.0 ขับ 2 สีขาวมุกค่ะพี่ไมล์ 108,000 กิโล รถสีขาวมุกสภาพแรกเข้าคือสวยงามกริ้งมากๆเลยคันนี้นะคะราคา 549,000 บาท ไม่พอรับโปรโมชั่นประกันเครื่องเกียร์ไปเลยฟรีๆ2 ปีค่ะพี่นะเข้าใหม่นะคะคันนี้มาไวไปไวแน่นอนเผื่อใครท่านใดสนใจตามหาอยากได้อยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ รถสวยๆคันนี้นะคะ 549,000 บาทเท่านั้น สภาพแรกเข้าคือใหม่กิฟเลย เดี๋ยวเราทำปรับสปาให้นะคะเก็บงานให้หมดเลยรอบคันพี่ ได้รถสวยแน่นอนนะคะคันนี้นะ ผ่อนเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นฟรีดาวน์ด้วยนะคะพี่จ๋าสำหรับโฉมแชมป์นะ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ โฉมแชมป์ 3.0 คันนี้นะคะ ใครสนใจอยากทราบรายละเอียดตัวรถนะคะ ติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้เลย เอมมี่พาดูรอบคันอย่างละเอียดเลยพี่ สนใจรีบจับรีบจองก่อนที่จะไม่ทันไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่ยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็นำรถสวยๆนะคะมาอัปเดตให้ดูกัน คันนี้ค่ะนะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะเป็นรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 3.0V ขับ 2 นะคะตัวรถปี 13 โฉมแชมป์ในตำนาน คันนี้นะคะสีขาวมุกนะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์ นะแล้วก็ราคาจับต้องได้แน่นอน คันนี้นะคะราคา 549,000 บาท 549,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ไม่ใช้งานเพียง 108,000 กิโลค่ะนะคะนี่คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งมาใหม่วันนี้เลยนะเอมมี่อัปเดตให้ดูกันก่อนเผื่อใครท่านใดนะคะสนใจตามหานะคะเล็งหาอยากได้รถ PPV 7 ที่นั่งไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่รถมือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมโรงงานหน้าหลังแน่นอนไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ค่ะพี่ 549,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทต่อเดือนค่ะนะคะท่านใดสนใจตามหาอยากได้เนี่ยคันนี้จะเต็มฟรีดาวน์ได้ พร้อมรับไปเลยนะคะโปรโมชั่นประกันเครื่องเกียร์แถมไปเลยพี่ 2 ปี คุ้มครองทั้งหมด 247 จุดนะคะทั่วรถเลยนะพี่นะนะคะโปรวันที่ 6 สิงหาถึง 12 สิงหานี้เท่านั้นนะคะเป็นโปรสำหรับวันแม่เดือนสิงหานะคะเผื่อใครท่านใดสนใจอยากได้นะคะเอาโปรนี้กลับไปพิจารณาด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่สำหรับด้านหน้านะคะไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ นะคะดวงไฟเดิมๆโรงงานโคมไฟเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่เคย เปลี่ยนมานะคะโคมไฟเดิมนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะจ๊ะพี่จ๋านะนี่เลย สภาพสวยๆเลยนะคะแล้วก็ตัวกรอบโคมไฟนะคะเจ้าของเดิมเนี่ยไปใส่เป็นตัวเคฟลาคาร์บอนมานะค่อนข้างสวยงามเลยนี่ค่ะพี่ดูนะ นี่ค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยโครเมียมเดิมจากศูนย์นะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมตัดหมอกคู่หน้านะคะติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะพี่พร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้สวยงามมากๆนะคะนี่เลยนะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ2กก8078 กรุงเทพมหานครค่ะพี่ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ นี่ค่ะชุดแต่งสเกิร์ตนะคะเป็นของแบรนด์ฟรีฟอร์มนะสวยงามมากๆค่ะพี่นะตัวสเกิร์ตเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะคะสีเดียวกับทางตัวรถ นะ นี่ตัวล้อนะคะคันนี้เป็นตัวล้อแม็ก นะแม็กแต่งซิ่งนะคะพร้อมยางโตโยนี่ค่ะพี่ สวยๆเลยนะยางปี 22 นะคะแม็กแต่งซิ่งนะพี่นะก็ดูดุนะคะเข้ากับตัวรถมากๆคันนี้นะคะหรือใครท่านใดต้องการเปลี่ยนเป็นแม็กเดิมแจ้งได้เลยนะจ๊ะพี่ นี่ค่ะนะคะดอกยางเหลือๆเลยค่ะพี่ใช้งานยาวๆเลยนะยางปี 2022 นี่ค่ะ สวยๆเลยคันนี้นะคะตัวเหลี่ยมสันนะคะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะคะหรืออะไรต่างๆทุกอย่างนะตัวโครงสร้างเดิม body เดิมนะไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีมานะคะ สภาพดีมากๆนะคะตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะตัวบันไดขึ้นข้างสีดำค่ะพี่ตัดกับตัวรถสีขาวมุกค่อนข้างสวยงามเลย ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ 60-80 รอบคันเลยนะพี่นะ private เป็นส่วนตัวมากๆนะคะนี่เลยจ้ะพี่ติดตัวกันสาดตรงรุ่น 4 บานค่ะ นะคะด้านหลังคานะสีเดิมๆโรงงานเลยจ้ะพี่นะคะหลังคาไม่มีรอยบุบไม่เคยพลิกคว่ำมานะตัวแหลกหลังคาสีดำ สวยๆเลยค่ะคันนี้ ด้ามเปิดประตูนะคะเป็นตัวโครเมียมนะคะแล้วก็มีตัวกันรอยเป็นเคฟลาคาร์บอนค่ะ ชมด้านในกัน ขออนุญาตดูด้านในนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อน นี่สตาร์ทแล้วค่ะนะคะ เปิดไฟนิดนึงปุ๊บ นี่เลยพี่ตัวพวงมาลัยนี่ฮะเป็นพวงมาลัยเดิมๆโรงงานค่ะนะคะมีตัว multifunction นะคะเลขไมล์ 108,000 กิโลนะคะไมล์ 108,166 กิโลนะคะไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนนะคะสภาพ ด้านในเข้าใหม่คือไม่มีช้ำเลยคันนี้นะคะตัวเบาะ นะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนั่นเองค่ะพี่เดิมๆโรงงานสภาพกิ๊บๆเลยคันนี้นะคะนี่เห็นไหมคะเบาะไม่มีรอยแตกรอยยับนะพี่นะคันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวผ่านการใช้งานมาแค่1มือเท่านั้นนะคะรถไม่มีช้ำแน่นอนนะ ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะหน้าจอทัชสกรีนจากทางโรงงานนะคะมีตัว Navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำ นี่ สภาพดีเลยนะคันนี้นะประตูฝั่งคนขับนะคะสี two-tone นะคะพร้อมกับตกแต่งลายไม้สวยงามชัดเจนนะพี่นะนี่ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะพี่ ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะ นี่ พี่ดูค่ะน็อตขอบประตูนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะน็อตไม่เคยขยับไม่เคยมีการแกะประตูการถอดประตูใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่รถของ body เดิมโครงสร้างเดิมๆโรงงานนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนนะคันนี้ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะกับราคา 549,000 บาท 549,000 บาทเท่านั้นนะคะได้ประกันเครื่องเกียร์นะ2 ปีไปเลยพี่เป็นแพ็กเกจพรีเมียมนะคะคุ้มครองทั้งหมด247 รายการนะ rack เครื่องยนต์ต่างๆทุกอย่างคุ้มครองหมดเลยพี่โปรเฉพาะวันนี้นะคะ6 สิงหาถึงวันที่ 12 สิงหานี้เท่านั้นนะคะอุ่นใจแน่นอนนะพี่นะมีตัวประกันเครื่องเกียร์ของเราแถมไปติดให้ด้วยกับตัวรถถึง2 ปีด้วยกันค่ะพี่ ตัวไฟท้ายนะคะเป็นไงเจ้าของเดิมเนี่ยสงสัยน่าจะชอบแบบ Kevlar คาร์บอนนะคะหุ้ม Kevlar มานะพี่นะของแท้แล้วเนี่ยสวยๆเลยพี่นะสวยๆเลยคันนี้ นะคะ ชุดแต่งด้านหลังเป็นของฟรีฟอร์มเหมือนกันนะคะพร้อมกับตัวท่อคู่ท่อหลอก นะคะพี่นี่ สวยๆเลยนะเครื่องยนต์ 3.0 D4D VN Turbo นะคะ สวยงามนะคันนี้เข้ามาใหม่คือสภาพแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยค่ะพี่ได้คันนี้ไปคือราคานี้สภาพนี้คุ้มค่ามากๆแล้วนะคะด้านหลังนะนี่ตัวโครงสร้าง น็อตนะคะฝาท้ายน็อตไม่มีรอยขยับเลยค่ะพี่น็อตไม่เคยขยับนะคะน็อตไม่เคยขยับนะพี่นะน็อตไม่มีการแกะการถอดฝากระโปรงท้ายแน่นอนตัวเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหน้าหลังค่ะพี่นะนี่ แล้วก็มีตัวพรมนะคะพรม 3D ติดตั้งให้รอบคันแล้วเรียบร้อยเจ้าของเดิมติดไว้ให้ค่ะพี่ นี่คุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะคะ Fortuner 3.0 ขับ 2 โฉมแชมป์ในตำนานนะคะเป็นรถที่นิยมตลอดกาลจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้สเปคนี้นะคะ 3.0 ขับ 2 ใครใช้ก็คุ้มค่ะพี่ตัวนี้นะราคาเหลือ 549,000 บาท 549,000 บาทค่ะพี่รับไปเลยราคานี้พร้อมกับตัวประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะพี่นะ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งมาถึงบริษัทเราเมื่อวันนี้นะคะเพิ่งมาถึงบริษัทเราเมื่อวันนี้ค่ะพี่ได้ดูรถเข้าใหม่ก่อนใครพวกเลยนะคุ้มค่าแน่นอนค่ะ นะคะของเหลวต่างๆทุกอย่างดูแลให้หมดนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับใครสนใจเข้ามาลองรถมาลองขับนะคะมาตัดสินใจซื้อได้เลยที่บริษัท หรือใครท่านใดกลัวไม่ทันเพราะรถเรามาไวไปไวนะคะสามารถจองล็อกรถได้ก่อนเลยนะคะจองล็อกรถได้ก่อนเลยพี่มาไวไปไวแน่นอนสำหรับรถสเปคนี้นะคะหายากนะรถมือเดียวด้วยนะคะสำหรับรถครอบครัวปี 13 คันนี้นะคะไปเดี๋ยวมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะพี่ ตอนนี้นะคะมี่พาดูห้องเครื่องกันนะคะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ D4D ของทาง Toyota ต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องยนต์ Toyota นะคะของรุ่นนี้นะ Fortuner โฉมแชมป์เนี่ยเครื่องยนต์ค่อนข้างทนทานมากๆแล้วคันนี้นะคะไม่ใช้งานไปแค่ 100,000 กิโลนะแทบจะไม่มีผลเสียต่อตัวเครื่องยนต์แน่นอนค่ะพี่เลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนไม่เคยแกะไม่เคยผ่าแน่นอนค่ะพี่นะคะให้ดูสภาพเครื่องด้านในเลยนะเครื่องไม่มีการขึ้นสนิมไม่เคยมีการแกะการผ่ามาสายพานต่างๆทุกอย่างเราดูแลให้ใหม่หมดแล้วนะจ๊ะพี่ไม่ต้องห่วงนะโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆแน่นอนนะเจ้าของเดิมรักษารถค่อนข้างดีมากๆสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยเจ้าของเดิมนะคะใส่ที่เพิ่มนะพี่นะ โช้คนะคะค้ำฝากระโปรงพี่แทบจะไม่ต้องออกแรงเลยปกตินะคะฝากระโปรงของรุ่นนี้โคตรหนัก นะคะอันนี้ไม่หนักเลยพี่เจ้าของเดิมเนี่ยใส่นะคะสปริงนะใส่สปริงมาให้แล้วนะคะพี่ดู ทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ น็อตฝากระโปรงนะคะเจ้าของเดิมจัดการมาให้ใหม่ เท่ๆเลยนะคะได้ไปคือไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะพี่ได้คันนี้เดิมๆคุ้มค่าแน่นอน นะคะเดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างค่ะพี่คานหน้า เดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้านะคะน็อตไม่มีขยับนะเลข ปั๊มคานหน้าเดิมจากศูนย์แน่นอนนะคะตัวห้องเครื่องตัวเม็ดอาร์คตัวคานนะคะปั๊มน็อตแต่ละจุดคือคงสภาพเดิมโรงงานหมดเลยนะคะแผ่นเพจนะนี่เลยพี่แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะ สวยๆแน่นอนนะคันนี้พี่ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆแล้วสำหรับรถมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้นะคะ Fortuner โฉบแชมป์549 ราคานี้จับต้องได้แน่นอนฝากระโปรงค่ะพี่เดิมๆโรงงานเลยนะว่าจะเป็นตัวแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะยาง นะคะยางตรงนี้นี่เป็นไงนะคะสภาพไม่หลุดลุ่ยเลยนะตัวเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะซีลเดิมๆโรงงานแน่นอนคันนี้พี่ตาปั๊มโตโยต้า นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคันนี้นะพี่นะโฉมแชมป์นะคะสำหรับรถ PPV สำหรับใครท่านใดเนี่ยฮะชมคลิปนี้แล้วนะ สนใจอยากเป็นเจ้าของ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 3.0 ขับ 2 คันนี้ตัวรถปี 13 รถมือเดียวค่ะ ผ่านการใช้งานแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะไม่ใช้งานเพียง 108,000 กิโล กับราคาเร้าใจพิเศษเลยคันนี้เนี่ยฮะตั้งขายอยู่ที่ 549,000 บาท 549,000 บาทนะคะลูกค้าได้ตัวประกันเครื่องเกียร์ไปถึง 2 ปีนะคะโปรนี้ได้เฉพาะ เดือนนี้เท่านั้นนะคะวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะใครสนใจนะคะต้องการปรึกษาการออกรถนะคะติดต่อได้เลยนะที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ 0967252736 ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์นะพี่นะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะพี่ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะพี่นะปรึกษาการออกรถได้หมดเลย ไม่ซื้อไม่ว่า add ไลน์มาถามได้ค่ะ นะพี่นะนี่เลยสวยๆเลยนะคันนี้ 549,000 บาท ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรีบเลย ก่อนจากกันวันนี้นะจ๊ะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะรีวิวอะไรให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ